Okay, one, two, three. Okay, again. One, two, three. Okay.
โอเคได้ ท่าหนึ่งท่าหนึ่ง
もう一つのポーズ。
อีกท่าหนึ่งเป็นท่าแบบว่าถามเขาว่ามีความสุขไหมมาแบบนี้
じゃあ、このポーズは皆さん幸せですか？
สนุกไหมสนุกไหม
楽しいですか？
เดี๋ยวจะมีท่าบ้านแหลมในใจ
で、
อกซ้ายแล้วจะมีเสียงออกว่า one two three one two three ฮึบ อก one three อึ๊บหนึ่งทีฮึบ
左の胸にこういうポーズで音。
โอเคโอเค ไปเลย one two three หนึ่ง one two three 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 โอเค thank you very much โอเค อ๋อเขาซื้อขนมได้ไหม ไม่แน่ไปซื้อขนมไปช็อปได้ไหมมันจะมีร้านเราใครกินร้านกาแฟมันก็มีนะแล้วก็มุดไปช็อปสินค้าที่ชุดใครจะช็อปช็อปได้เลยเพราะว่าเขาจะเก็บกลับบ้านหมดเลยถ้าใครสนใจนะครับผม
So for now, the villagers will, if you want, you can buy like some Thai local snacks right now. I think the villager will like close their shop soon, so 今の時間で食べたいなら買ってください。はい、どうぞ。
ไม่รู้เขาโอนตังยังไงนะ